แล้วดึงทุกคนใจเย็น อยู่ไปกับผมก่อนผ่านด่านครับหากุญแจแล้วก็เอากุญแจไปเปิดประตูใช่ไหมเปิดประตูหา kirua อีก ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที
ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
ผมไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นแหละแค่ผมไม่สุ่มเฉยๆทำไม มันทำไม
ไม่สุ่ม kirua เอาไปยี่สิบแต่ถ้าสุ่มเอาไป หนึ่งพัน รอเสียเงินพันอยู่นะคะ
โอ้โห โอ๊ยอะไรวะนี้
หนับหนุนหนับหนุนหนับหนุน รู้จักมูเหมียวเพราะนาคอสแต่ขาดหนึ่งช่องไว้ไว้
ทุกคนจะไม่มีทางผมสุ่มเด็ดขาดยังไงผมก็ไม่มีทางสุ่มน้อง kirua ที่แสนออกจะน่ารักและหล่อเท่ขนาดนี้ทำไมทำไมผมถึงไม่สุ่ม
เรามันจะขาดนาคอสอไม่สักตัวไม่ได้นะครับเสียชื่อนาคอสซิกแซก
ผมจะไม่หวั่นไหวกับสิ่งเร้าผมบอกเลยกดดันขนาดนี้มีทาง มีทางหรอก <laughs>
เผื่อไม่พอค่า kirua มันจะขาดไปสักตัวก็ไม่ได้นะครับ
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอาจริงเลยนะผมไม่เคยเห็นคอมเมนต์ที่แบบว่าสามัคคีกันขนาดนี้ก็คือคนเขาก็รีวิวแบบรีวิวไปเยอะแล้วไงเข้าใจไหมคือคนเขาก็รีวิวไปเยอะแล้วคนสุ่มคนเหมาเขาก็มีการันตีให้ดูแล้วไง จะเอาอะไรกันดีอีกฮะคนดูวันนี้เรามาจะเราจะมารีวิว skin นาคอสแบบซิกแซกนะครับผมนาคอสพระเจ้านาคอส kirua ไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่สุ่มด้วย
เปิดเพลงเทพซิกแซกแต่ไม่มี kirua อ่อนแอจัง
<laughs> ผมผมเบื่อคนดูอ่ะแม่งปิดเบนหนีแล้วเดี๋ยวคือ จี เอ็ม อ่ะมันต้องการให้ผมเหมาอยู่แล้วเว้ยผมก็เลยแบบว่าแก้เผ็ด จี เอ็ม โดยการไม่สุ่มเลยเนี่ยเป็นไงนี่คือทางออกที่ดีที่สุดครับ
ออดแหกจุงครับมูเหมา
<laughs> แรดมูเหมียวมาโดนสาบทุกคนไม่รู้หรอ
ขอให้คุณมูเหมียวสุ่มด้วยในปองเท่านี้
เออ เออ อันนี้คืออะไรนี่คือแบบว่าลงทุนเข้าเข้ามาเล่นให้ดูเลยเหรอหรือยังไงหรือยังไง
แอโนนิมัสโดเนท พี เอช บี
โอ้ยน่ารักจัดเลย โอ้ ดูตัวน้องนี่ตะมุตะมิจัดเลย skill สิบ หลังจากนั้นก็ตามต้นคลิปเลยครับ เดี๋ยวนะตอนนี้มีอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขอย่างสวยนี่แหละผมว่าเราต้องได้ภายในแค่เนี่ยเกือบเกือบ สี่พัน ปองนี้ถ้ามันเกินนี้ผมว่า ผมว่าไม่จริงเออใช่ไม่มีทางหรอกแล้วดึงทุกคนใจเย็น อยู่ไปกับผมก่อนรอบพิเศษกิจกรรมมันก็คือแบบว่าผ่านด่านครับหากุญแจแล้วก็เอากุญแจไปเปิดประตูใช่ไหมเปิดประตูหา kirua อีกโอเคไม่เป็นไรรอบพิเศษข้อเสนอการการันตีกุญแจในในสองครั้งโอเคได้เริ่มต้นที่เก้าคูปองแบบนั่นเนาะแมงวันเขียวจะไอ้กินคนไหนกินคนนั้นแหละสวดมันลงกล่องสามว่ะกล่องสามลงมาแล้ว ได้กุญแจเหอะขอร้องฮึบ เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยดูมันมาว่ะมูเหมียวบอกเลยว่าเราอาจจะได้เพียงแบบเฮ้ยเปิดห้ากล่องเงี้ยเปิดไม่ใช่เปิดแค่หกกล่องขึ้นไปยันประตูเลย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอันนี้คือเปิดเลยเหรอเปิดเอ่อ คือมันมีโอกาสได้เลยใช่ป่ะถ้าผมสุ่มถูกบ้าเหรอเก้าปองมาไม่ทางประตูสองแล้วกันนะเพื่อความเฟี้ยว จ้าเต้น เอ้ยแต่ไม่เป็นไรถือว่าดวงเรายังดีอยู่นี่คือเราเปิดกล่องแรกแล้วเราได้กุญแจมาเลยนะเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีสามกล่องไม่ใช่หรอทำไมมันเป็นสี่กล่องวะเฮ้ยจะบอกนะยิ่งชั้นสูงสูงด่านสูงสูงกล่องมันจะเยอะขึ้นหรอไอ้เหี้ย อ่าเปิดก่อนครับสิบเก้าคูปองอ่ะผมเอาซ้ายบนแล้วกัน เพื่อความเฟี้ยว จุ๊ง โอ้โหควันมาอย่างนี้ต่อไปเนี้ยน่าจะได้เป็นดอกที่สองชัวร์ป้าแป๊บนึงนะผมรอมันผมรอให้แสงมันอันนี้ก่อนคือผมว่าหลักการนะทุกคนแสงอยู่กล่องไหนมันไปกล่องนั้นฮึบ เฮ้ยเจมมึงเกลียดกูมัน <laughs> เกิดข้อผิดพลาดอีกแล้วชิบหายแล้วนางแม่งมาทุกคนจำคุราปิก้าได้ไหมคุราปิก้ามันก็ขึ้นอย่างนี้แล้วอะไรแล้วกูก็เหมา <laughs> จี เอ็ม มึงแอบปรับดวงกูเนี่ยหนึ่ง สอง แซมกล่องเดิม เอากล่องเดิมนี่แหละเอามันกล่องเดิมนี่แหละ ฮึบ เฮือ จิ้ง <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า จี เอ็ม ชวิงมาแล้วประตูที่สามนะครับทุกคนเตรียมใจนะ จิ้ง เฮ้ยได้ป้ายประกาศมาก็ถือว่าคุ้มโอเคแต่โอ้ย ห้ากล่องผมจะสุ่มแบบซิกแซกก็คือเราอ่ะจะสุ่ม skin ของนาครอสเพราะฉะนั้นเราไปก่อนเลยครับข้างล่างอ่ะล่างซ้ายอื้อ จริง <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะคุณได้รับข้อเสนอพิเศษสามารถสามร้อยสามเพื่อเปิดสามกล่องเฮ้ยเปิดสามกล่องเลยเหรอเปิดรวดเดียวแบบรวดเดียวสามกล่องอะนะถ้าเกิดว่าเรารับข้อเสนอของ จี เอ็ม อ่ะนี่แน่แกรับข้อเสนอของฉันใช่ไหมแกต้องแลกด้วยการเหมาเพราะฉะนั้นเห็นปุ่มยกเลิกไหมครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณแน่ใจหรือไม่กูแน่ใจ กูไม่รับข้อเสนอจากมึงทั้งนั้นแหละ ไปต่อสุ่มแบบซิกแซกจริง ซิกแซก จริงเฮ้ยอะไร เอ้า หาขวบเอ้ย มันตัวกูกูก็นึกว่ามันจะได้กุญแจไอ้ มันมีโลกแบบนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นมันมีแสงซองไงฮือซ้ำไงฮือซิกแซก จะข้อผิดพลาดอะไรนักหนาวะเนี่ยของนี้ ก็ได้ ก็ได้โอเคขอบคุณมากๆครับผมเย้มาแล้วคุณเจ ไปบานสุดท้าย ไอ้ จุ๊ย เอาเกือบมาทำไม ด่านที่สี่แล้วนะโอเคผมว่าเราต้องไปต่อแบบไม่มีโก้ผมจะกดแบบรัวๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น หนึ่งสอง สาม สุดท้ายด่านนี้เราก็เมา จัดไปจ้าเย้ขอบคุณนะเจมขอบคุณมากๆที่ให้กุญแจเรานะครับในกล่องสุดท้ายด้วย <laughs> ขอบคุณมากนะ จุ๊ย <laughs> ผมตี โอ้โห ดูกล่องอะแม่เจ้าเมื่อกี้เราเราเริ่มขอบมาสองรอบแล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมว่าเราต้องเริ่มตรงกลางหนึ่ง สอง สาม เหมือนรู้อนาคตอะ <laughs> ไปต่อแบบไม่มีโก้ จิตวิทยา เป็นไงโอเค ได้กุญแจมาแล้ว ยินดีด้วยคุณได้รับกุญแจแล้วก็ใช้เพื่อเปิดประตูหรือไม่ คืออันเนี้ยคือผมจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าผมเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันไม่ใช่ kirua นั่นก็คือ <laughs> พร้อมนะ พร้อมนะ ไอ้ เมาเหรอจริงปะเนี่ยแม่ยางยางเรายังด่วนตัดสินใจไม่ได้เรายังมีด่านโอ้โห ทำไมด่านที่หกมันอันนี้เยอะจังเลยอะผมยังเชื่อมั่นในตรงกลางว่ะ ไป ตรงกลาง <laughs> กล่องไม่มีแสงคือไม่ได้เลย ด่านสุดท้ายคือศึกตัดสินว่าจะเมาหรือไม่เมา เล่นของละ บอกเลย ยังไงก็ได้ จริง มา เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย มึงหลอกกูไอ้เจมมึงมึงไอ้ ไอ้มึงจะมีแสงเพื่ออะไรถ้ามึงจะเอาเอฟเฟกต์มาฮะกูถามมึงกู มันมีแสงอ่ะมันมีแสงมันควรจะเป็นกุญแจไม่ใช่หรอวะผมต้องเติมเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ <laughs> สารต่อเจตจำนงของเราทุกคนต้องอยู่ในความสงบก่อนนะฮึบ จริง ฮึ จริง ซ้ำ จริง โอเคผมเซ็นละกันเซ็นแล้ว รอบนี้คือถ้าไม่ได้คือผมเหมาโอ้ย kirua จวิง ไอ้ kirua ของพี่ เฮือ คุณแจออกแล้วขอบคุณมากกล่องสุดท้ายบานสุดท้ายด้วย เย้ขอบคุณมากครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับเฮ้ยไอพี
นึกคำไม่ทัน มาแล้ว
สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด
เจเจ เหรอ
เฮ้ยไอพีดูนี่พีพีพี ซิกแซกเฮ้ยอะไร kirua ซิกแซก สายฟ้าสายใจเฮ้ยมัน
อืมออกนี่ก่อน
มันดูไวแปลกๆวะวะตัวมันตะมุตะมิมากเลยอ่ะนอนน้อยนั่นล่ะ kirua มันเป็นสายฟ้ามันไวด้วยใช่ไหมแล้วนาคอสก็เผอิญว่ามันซิกแซกด้วยอ่ะเฮ้ยมันเท่อะไอพีมันมันคือมันเท่จริงๆอ่ะ
อืม กูเชื่อว่ามันเทพดูดิสายฟ้า
ถ้ากระโดดตอนที่สองมันมันเหมือนมันหายตัวมันทิ้งร่างเงาไว้ด้วยเว้ยดูนะดูนะนะ เฮ้ยมันมีร่างเงาด้วย อย่างเท่เลยอ่ะเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นว่าไง
สวย
ป้ายประกาศคือแบบอลังการงานสร้างมากซิกแซกโอ้
โยโย่ อุ้ย
ยซิกแซก คือนาคอสปกติมันก็ไวอยู่แล้วอ่ะพอมีสายฟ้ามันบวกกับสายฟ้าแล้วมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบ เออมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้มันปลื้มปิ่มใจนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนการเล่นนาคอสซิกแซกนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยเราอยู่ในร่าง
มันฟิตขนาดนั้นเลยเหรอ
kirua เราต้องเป็น kirua ซิกแซก
กินรัวแย่
วันนี้ผมจะมาสอนการเล่น kirua แบบซิกแซกนะครับผมอันดับแรกเลยคือเราต้องหาคือที่จริงใจคือที่จริงใจคืออะไรคือแบบนี้ซิกแซก <laughs> ลิกเตอร์มันงงมันทำอะไรของมึงเนี่ย อ๋อผมแค่ซิกแซกเฉยๆผมแค่ซิกแซก ไปแล้วแล้วหลักการที่สองนะครับผมหลักการที่สองก็คือต้องล็อกจอถามว่าเพื่ออะไรเพื่ออะไรผม เออ เพื่ออะไร เพื่อความเฟียวส์ อุ้ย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  ฮึบ ซิกแซก รอเขาหนี ยิงอุ้ยอุ้ย อุ้ยน้องแรดอุ้ยน้องแรด อุ้ยบุหลาดมาเราจะไปได้แบบธรรมดาไม่ได้ต้องซิกแซกไปเอ้ากูอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูมองไม่เห็นตัวเองเลย อุ้ย ไอพี
อะไรวะ
มึงได้ยินอะไรปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 พี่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  เฮ้ย ไอพีเฮ้ยแต่ไอพีเพลงมันเปลี่ยนไปว่ะมันไม่เหมือนเดิมไปนึงไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองต้องลองอีกรอบ เฮ้ย ไอพี โยและนี่คือเสียงของซิกแซกเล่นพิ้วหน่อยก็หาว่ากู hack ยืนเฉยๆไอสัตว์มันบอก act มึงตั้งใจฟังนะก่อนจะพลิ้วกูไปตะคิวมาก่อนขนาดปวดนิ้วกูยังต้องคิวก่อนอยากจะซิ่งมึงต้องชิ่งให้ได้ก่อนแต่ล็อกจอยังไม่นิ่งกูวิ่งเอาก่อนและนี่คือซิกแซกซาวของแท้เลยกูไม่แคร์ดาวถึงไม่มีใครเล่นกับเราแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปกดแชทโลกเอากูไม่มีวันลืมว่ากูอยู่ rank ไหนให้ซิกแซกทั้งวันก็ยังไหวเพราะกูคนเดียวอาจทำให้ดาวไหลพลังแห่งซิกแซกซาว motherfucker เพื่อนเพื่อนและกูซิกแซกซาดข้ามคือไวจัดข้ามคือไวจัดอ้าวกูติดไรสัสเฮ้พลาดทีแล้วมันก็แซวกันจัดนาครอสอ่อนจัดนาครอสอ่อนจัดอ้าวกูสวดแม่งเลยสัส nerf ทั้งทีแค่ cooldown แต่ทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
ไอ้แม่
ปิ้ว กูไม่ได้เลยให้คลิปตีป้อมใจของนายทำด้วยอะไรหัวใจของ
เล่นนะ
killer ไอพีจิตใจอันอำมหิตเพราะว่า kirua เป็น killer เฮ้ยก่อน <laughs> จัดจริงจัง
โอ้
อ๋อก่อนก่อน
เฮ้ยก่อนก่อน
โอเคก่อนก่อนอุ้ย